โอ้โห เหมือนโละใหม่ ยังไงโซเฟีย
เอาทุกอย่างออก แล้วก็เอาเข้าไปใหม่หมด
เยอะมากอ่ะ
โละออกไปเยอะมากอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
นี่อุตส่าห์ไปซื้อมาใหม่เลยนะ
เออไว้เถอะ
อ่ะสละเรืออันไหน
อันนี้
ระหว่างนี้กับนี้
สละอันนี้ อันนี้หนัก เพิ่งซื้อนะเนี่ย
เอาอันนี้ เอาอันนี้
อันนี้เราเปลี่ยนสายไหมเราเพิ่งซื้อสายมันเลยนะ
โอเค วันที่ 28 ของการเดินทาง เขาแล้วชีวิตหลังแต่งงานที่เขาบอกว่าจะลดเต็นท์เหลือ1
สรุป
สรุปเพิ่มของมา เต็นท์อะเหลือ1จริง แต่ของก็เพิ่มเป็น10มีคนมาส่งหลายคนเลย
ไอหมิงก็บอกว่าจะเตือนไปด้วย ตามไป
มอไซค์มา
เราต้องเพิ่มไอ้นั้นแหละ
อะไร
เทเลอร์
เอ๊
นี่เหลือเต็นท์1จริงนะ แต่ของดูสภาพ
ไม่ลดลงเลยเนาะ
เพิ่มขึ้นเยอะมากอ่ะ นี่ส่งไปแล้วนะ2กล่อง
เออ
นี่กล้องก็เพิ่มขึ้นนี่อินสตา
โอ้ย
ก็เพิ่มขึ้น
นี่ก็เอาไปเหรอ
อันนี้พาไปครับ
เอาไปด้วยเหรอ
ใช่
พาทุกอย่างไปหมด
เราก็จะพาแบบกล้องอะไรอย่างนี้ไปก่อน เดี๋ยวเขาก็จะหาวิธีกลับบ้านของเขาเองนะคะ พวกอุปกรณ์พวกกล้องทั้งหลาย
กลับไปทางไปรษณีย์
กลับทางไปรษณีย์ คนถ่ายรูปหมดเลยอ่ะ <laughs> อร่อยมาก ร้านนี้มากินประจำเลย
เราไม่ได้ปั่นแต่เรากิน
คืออะไรเขาเรียกนะ
อะไร
กองทัพต้องเดินด้วยทองและสองเรา
โอ้
สองเรา
มีอะไรของมันวะ มันชอบเล่นแบบ เดี๋ยวนี้ชอบเล่นมุกเสี่ยวอ่ะ
เนื้อคู่เลยเนื้อคู่
แท้
อร่อยอร่อยอร่อย
ไอ้นี่ข้าวหมกครับข้าวหมกเนื้อน่องเฮ้ยเนื้อสะโพก
ข้าวหมกหวานมาก
ไม่หรอกบางทีมันโดนเบียดอะไรมาตอนไหน
นี่มันเพิ่งดัง
มันเพิ่งดัง มันเพิ่งดังเมื่อกี้
เราก็ไปงมกระเบรกอยู่นั่นแหละตะแกรงมันน่าจะเบี้ยวนิดนึงยางโดนล้อ ยางโดนล้ออียางแกซ่อมดิสอยู่ตั้งนาน
นึกว่าแผ่นดิสดัง
เรานึกว่าแผ่นดิสดัง
โอเค ตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะออกจากนนทบุรีเข้าสู่อยุธยาแล้วก็ไปเรื่อยๆ จนถึงแม่สายเชียงของ แล้วก็ข้ามลาว แล้วก็เข้าจีน
เป็นการพาจักรยานข้ามเรือไป
จะข้ามเรือไปอีกฝั่งหนึ่ง
หรอ
ไม่รู้ว่าวันนี้จะถึงอยุธยาหรือเปล่า เพราะเราออกก็
11 โมงปะ
อะไร
โอ้จะเที่ยงแล้วเนี่ย
เที่ยงอ่ะ ยังอยู่นนท์อ่ะ
บอสพาอะไรมา
กระท้อนสวนนนท์นะ ให้ทายโลเท่าไหร่
โลละ100 ต้องแพงไหม ฮะ
มาดูซิกระท้อนโล200เนี่ย
โอ้โห
อ่ะยีลองชิมกระท้อนโลละ200ดู
<laughs> โลละ 100นี่ว่าแพงแล้วนะเนี่ย
ผมจะบินได้ไหมอ่ะ
<laughs> มีแต่เม็ด
อมเปรี้ยวอมหวานอ่ะ
เปรี้ยวหวาน
อืม ไป
อุ้ยมันโคลงเคลงมากเลย ข้ามเรืออีกแล้ว
เอาโคนหวานค่ะ อ๋อแม่ค้าสวยจังเลย โอเคค่ะ ได้ค่ะ ทำไม
และ
เอาด้วยเอาด้วย
แถวสองเลยค่ะ20ใช่ไหมคะ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ของหมด
หิว พี่หมาเต้นละ
เต้นเหมือนป้าเมื่อกี้
<laughs>
จังหวัดซิทคอมไหมอะพอเพิ่งแต่งงานวันก่อนมาถึงแล้วน้องเขาร้องเพลง
เออ ไหนยี่
นี่ไล่หมาได้
อ๋อ
ฮะ
ไปทำตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
อยู่บ้านตานิดไง
เอ้า
โอ้สวยมากทั้งเข้า
เราจอด
จะไปดูที่พักกันพาไปดูห้องสิ
ได้เลย
อุ๊ยคืนนี้ไม่ต้องนอนเต็นท์
ดู
ว้าว
ไม่คิดว่าจะมีแบบนี้ด้วยนะ เดี๋ยวเปิดให้ บรรยากาศดีริมสวนนะ
ไม่นุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ว้าวแม่น้ำเจ้าพระยา
เดี๋ยวเราจะไปแม่น้ำซินเจียง จึงเปลี่ยนรองเท้าก่อนที่เราจะเข้าไป นะ เรามาดูบรรยากาศริมน้ำกัน นี่ที่มาบรรยากาศดีมากอะ
ติ๊บติ๊บ
อะไรนะ
ติ๊บ
ติ๊บ <laughs> เกิน อ่ะเดี๋ยวยีอะว่าไง
สวยมาก
ฟังจะนั่งครับ
วันนี้เราก็ปั่นถึงปทุมธานีเอง ไม่เป็นไร
<laughs> แต่ก็โอเค
ก็โอเค
ม้วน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 
หัว
ทำไมของแกดูเบาวะหนักไหม ไม่หนัก
วันนี้เราจะเดินทางไปไหนจ๊ะ
อยุธยา เอ้ยไม่ใช่ น่าจะเลยอยุธยานะ อ่างทองปะ
เออนั่นนะอเดโซเฟียวะกะปอ
นั่งว่าไง ดูโด
Duduk
ดูโดซินิ่ง
<laughs> makan air
มากันไอ
Makan air เป็นไงบ้างใส่ผ้าคลุม
ร้อนมากอ่ะ
เออ
คือมันมีผ้าคลุมแล้วก็มันต้องใส่ผ้าพับอีก มันก็เลยทำให้ร้อนกว่าเดิม แต่ว่าผ้าคลุม feel แบบโอเคนะ เพราะว่ามันจะได้กันแดด
อ๋อ
เออ ฉันว่ามัน work มัน work แต่ว่ามันร้อนไป ยังไม่ชิน
<laughs> ไม่อะไรค่อยๆเรียนรู้
ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะที่ให้กำลังใจ แล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหาในคอมเมนต์ด้วย <laughs> ขอบคุณนะคะ เราก็เลยจะเอาไปปรับดูนะ
ทางรอง <laughs> ทางรองที่เท่ากับ
ดินแดง
โอ้เส้นสวย เป็นทุ่งนาเลย ตอนนี้เราอยู่ที่อยุธยาแล้ว เราอยู่ไหนก็ไม่รู้นะแมปอะพาเรามาแบบ ลัดเลาะทุ่งนา
เออเออ
มันไม่ได้ไปเส้นหลักอะ
อ๋อ
ก็เลยเจอแบบทุ่งนาเป็ดไก่ <laughs> น้องเป็ด
เหนื่อยมากร้อนด้วยหมาไล่อีก
หมาก็ชอบไล่ไปหาอะไรกินก่อนไหมหิวมาก
โอ้หิวมากหาดูค่ะ วิวดีมาก
ทู ดีสุดๆอ่ะ โอ้ ก็เรามานั่งชิวๆตรงนี้กันชิลมากเด็กกิฟ เด็กโซเฟีย เดี๋ยวเราจะไปเข้าเมืองอยุธยาไปเจอเพื่อน แล้วก็ ไปหาอะไรสักอย่างหนึ่ง
อะไรอ่ะ
หิว
อะไรอ่ะ
<laughs> ไปหาอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้เหมือนกันหิว
นี่อดิน สวัสดีค่ะ
ให้สลามที
สลามอะลัยกุม
่ สลามตุลลอฮ์ ไปเลยไปเลย
นี่อดินเพื่อนเราเอง เป็นไงบ้างสบายดีไหม ดีขึ้นยัง
อัลฮัมดุลิลลาห์
อยู่ริมแม่น้ำเลย
ดู ว้าว อ๋อเจ้าไหม
ริมแม่น้ำเลยนะครับอยุธยา
โอ้ย
ใจดีใจ
<laughs> ยีกำลังแล้ว
มารับอิสลามแล้วก็นิกาเลย
เนี่ยตอนกิฟรับอิสลามอ่ะอ๋อ
ตาเย็นดีใจ
ดีใจดีใจ
ฉันไม่เคยมีเพื่อนอะไร
นะ
อ๋อ
โซเฟียโซเฟียโซเฟีย
มีเยอะเลย นี่ใส่แล้วหน้าขาว นะเออ
มาถึงแล้วอ่างทองกินโจ๊กนินจาเป็นร้านมุสลิมนะ
เลิศนางเลิศมาก เดี๋ยวยีสลามอาบังยัง
โอ้บังนึกว่าจะไม่เจอแล้ว <laughs> ขออนุญาตร่วมด้วยได้ไหมครับ
ได้เลยได้เลยครับ
ยินดีเลยค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ กับการเข้ารับมุสลิมแล้วก็ได้ยีเป็นแฟนแต่สุดยอดสุภาพบุรุษมากเลยเฮ้ยและยินยอมเขานะว่าเขาว่ารอกิฟรับอิสลามเองโดยไม่บังคับอ่ะ
ว้าว
อุ้ยกระเพาะปลาใหญ่เวอร์ ไม่เป่าหรอ บอกแล้วว่าไม่เป่าหรอ <laughs> พี่เจี๊ยบกับพี่อะไรนะคะ
เอกครับ
พี่เอก พี่เจี๊ยบกับพี่เอกนะคะ
ปกติแคมป์เหรอครับเห็นมีรถไหม
เราสองคนแหละ
เอ้า
ชอบไปเที่ยวในแคมปิ้งกันบางก็เลยทำตาม
อ้าวโห นี่คือการทำตามเหรอคะ
โอ้ ทำตามซะใหญ่เลย
การทำตามเลย
ทำตามของเราแค่เต็นท์นะคะพี่
ตามนิดหนึ่ง
<laughs> ตามนิดหน่อยอ๋อ
ตามนิดหน่อยไปอะไร
พี่เจี๊ยบกับพี่เอกเอายามาให้ด้วย ขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็มีหนังสือ
อยากไปทางภาคใต้เหมือนกันแต่ว่าพยายามฟังไม่มีเลิกเรียนเสาร์
ดูอาในพิธีอุมเราะห์
พอดีวันเสาร์
อุ้ยอยากได้
อยากได้
วิ่งไปผู้ปกครอง
ทาน
เชิญเชิญเลยครับ
นำทัวร์หน่อยได้ไหมคะ
ใส่รองเท้าได้เลยมีเตา induction ไมโครเวฟ
อย่างกว้างอ่ะ
อ๋อ เป็นเตียง2ชั้นด้วยเหรอคะ
ใช่ เราว่าเราต้องปรับการตื่นแล้วแหละ เราต้องตื่น ตี 5เลยใช่ไหม แล้วก็6 โมงอ่ะ6 โมงเช้าเราต้องออกแล้ว จะได้ไม่ร้อน แล้วก็เที่ยงเที่ยงเราก็จะหยุด วันนี้เราจะไปสิงห์อะไรนะ
บุรี
สิงห์บุรี
สภาพ
เมื่อวานไง ทุ่งนาไงเมื่อวานอ่ะ โคลนเลยโอเค ตอนนี้เราก็อยู่ไหนอะสิงห์บุรี
ใช่
วันนี้คือร้อนมากอากาศอ่ะ
ร้อนมากมากมาก
แล้วพอเรามาเส้นรองนี้ก็คือไม่ค่อยมีร้านค้า ไม่มีปั๊ม แต่ว่าก็ข้อดีก็คือไม่มีรถเลยนะ รถแบบใหญ่ๆก็คือไม่มีเลย เราก็ต้องเตรียมน้ำอะไรอย่างนี้เนาะ เตรียมน้ำนะสองข้าง ก็ใส่น้ำในกระบอก 33 องศา ไม่ไล่เดี๋ยวต่างประเทศเราก็หนาวแล้ว ไม่เป็นไรมีเธอ
โอ๊ย
<laughs>
ร้อนกว่าเดิมอีก ปั่นช้ามากไม่รู้จะช้าไปไหน
เอาเกก็ปั่นเร็วเกิน
เดินเถอะอย่างนั้นอ่ะ ปีหน้ายีจะเดินมาไม่กะเพราะปั่นก็เหมือนเดินอยู่ดี
Walk to Mecca
เออ
เรามาซื้อมะพร้าวร้อนๆกินมะพร้าวสดชื่น นี่มีมะพร้าวเผาแล้วก็มะพร้าวแบบนี้ด้วยสดชื่นสดชื่น ดี เย้ถึงชัยนาทแล้ว
สุดยอดมาก
ว้าวเดี๋ยวพาไปนอนริมทุ่งนาแถวนี้ทุ่งนาสวยเนาะ
สวยช่วงนี้ด้วย
เย้มาถึงที่พักแล้วจ้าน้องสาว
นั่งสาวจ้ะ
จอดก่อน นี่ที่พักของเรา ทุ่งนาที่กิฟใฝ่ฝัน ไป ชม แทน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  แทนอุ้ยเสียดายอ่ะจริงๆอาจจะแบบ
ถ้ามีนานะ ถ้ามีนานะ
โอ้จริงๆอ่ะถ้ามีทุ่งนานี่สวยเลยเนี่ย
เหมือนเขาเพิ่งทำ
อ๋อแต่ว่าฝั่งนู้นก็สวยนะ
นู่นน่ะเหมือนเขาเพิ่ง
เนี่ยถ้ามีทุ่งนาตรงนี้เนาะ
เนาะ เขาเพิ่งถ่ายไปอ่ะ
เสียดายอ่ะโอ้แต่ว่าวิวดีจริงถ้ามีทุ่งนาที่เนี่ยเนาะ
เนาะ
เจอบททดสอบใหม่
อีกแล้ว
อีกแล้วกิฟเข้าอิสลามแล้วก็แต่งงานกับยีซึ่งพอเป็นอิสลามแล้วเนี่ยกิฟก็ต้องสวมผ้าคลุมก็คือฮิญาบใช่ไหมก่อนที่เราจะเริ่มป่าเนี่ยเราถ่ายสต็อกวิดีโอประมาณ10
ยับ
EP แล้วก็ลงไปแล้ว5 EP แล้วก็เหลืออีก5 EP แล้วก็เหลืออันนี้ด้วยอีก1คลิปซึ่งโอเคเราจำได้แค่คลิปนี้ไงไม่ได้เนียนอะไรขนาดนั้นละแต่ว่ามันก็ปกปิดได้มุมขวามุมตรงมุมอะไรเงี้ยมุมข้างอะไรเงี้ยอันนี้คลิปนี้ก็ผ่าน ลูกค้าเข้าใจแต่มันก็ยังมีอีก5คลิปไงเครียดแบบไป จะแก้ยังไงดีอะไรเงี้ยแก้แบบปัญหาแรกก็คือ บินกลับ แล้วไปถ่ายใหม่ ก็หยุดการปั่นก่อน และไอ้วิธีที่2ก็คือให้น้องเกด ที่อยู่ที่นู่นอะ ไปถ่ายให้ใหม่ การไปถ่ายให้ใหม่เนี่ยหนึ่งเลย ต้องจ้างตากล้องใหม่ทีมใหม่อ่ะ
คืออันเก่าอ่ะก็เสียตังค์แล้วนะแล้วก็โละไปแล้ว
อันเก่าก็เสียตังก็ไม่เป็นไร คือตอนนี้ไม่ได้ห่วงเรื่องเงินแต่ห่วงเรื่อง การรับผิดชอบไงมันคืองานลูกค้าไงที่เราต้องลงต้องถ่ายอ่ะ ยังไงก็ต้องรับผิดชอบเครียดก็เครียดแหละแต่ถ้าเครียดแล้วมันทิ้งเลยอ่ะทิ้งโปรเจกต์ปั่นทิ้งทุกอย่างมันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะหน้าที่เราก็คือแก้ปัญหา ดู เรา mark จุดอะเนียนอยู่บ้างแต่ถ้าให้ทำ5คลิปแบบนี้หมดอะก็ไม่ไหวเหมือนกันนี่ดูนี่คือการ mark จุด ดูอานานมากขออะไรเนี่ย
เอ้า ไม่ใช่จะขออย่างเดียวอันนี้ก็จะขออย่างเดียวเลย <laughs> ก็ต้องขอบคุณบ้างอะไรบ้าง
อ๋อก็คือดูอาขอบคุณ
ใช่ได้ไหม
ได้
โอ้
ขอบคุณอะไรนะ
ขอบคุณอัลลอฮ์ที่ทำให้วันนี้เราประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นวันที่น่าจดจำอีกวันหนึ่งขอบพระคุณที่ทำให้พบเจอแต่คนดีๆอามีน โอ้ ไม่ใช่นี่จะขออย่างเดียวขอตอนเช้าดูก็ตอนเช้าใช่ไหมฉันขออะไรรู้ไหม
อะไร
ขอให้อัลลอฮ์ทำให้วันนี้เราประสบความสำเร็จ พอประสบความสำเร็จเสร็จใช่ไหมก็กลับมาขอบคุณตอนเย็นต่อ
แต่ละวัน อื
ก็ต้องขอบคุณที่ประทานลมหายใจในทุกวันของเราขอบคุณที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่ในวันนี้นั่นคือการขอตอนเช้าแล้วก็ขอบคุณตอนเช้าด้วยที่ทำให้ตื่นมาแล้วก็พบเจออะไรดีๆตอนเย็นก็ขอบคุณ
ม เออ
คนได้ฟังและได้รับเขาจะมีความสุขไม่ใช่จะขออย่างเดียว ไม่ขอบคุณบ้างเลย